อยู่
ใช่
นี่ปลูกสวนหย่อมอะไร
ใช่ใช่ตา เดี๋ยวตา เดี๋ยวพรุ่งนี้เชิญหน่อยนะคะตา เดี๋ยวหนูจะคุยกับตาก่อน พรุ่งนี้ตาเราจะต้องไปหาใบอะไรกันบ้างมั้ง พรุ่งนี้บ้านมา
บ้านมา
ใช่
โอ้
เราต้องใช้อะไรมั่ง
ให้ทำอย่างนี้นะถ้าบ้านมา
ให้ทำไอ้มาฟังตาไว้ต้องใช้อะไรมั่งเอาปากกามาจดนะ
ไม่ต้องจดก็ได้
อ๋อ เออเอาอะไรมั่ง
คือหนึ่งก็ใบคูณใบยอ
ใบยอ
ใบคูณใบยอ
อืม
แล้วเราก็มีขันห้า
อืม
มีขันห้า
อืมอะไรอีก
ฝ้ายบางทีตาก็ จะ ไม่ถ้าหาไม่มีตาเดี๋ยวตาจะหามาให้
ใช่
เอามามัดใส่เสาบ้าน
ฝ้ายผูกแขนอ๋อ
เออ
เอามามัดใส่เสาบ้าน
เอามา ตาจัดการนะพรุ่งนี้
ใช่
ให้ตาจัดการนะ
ได้
โอเคได้ค่ะเป็นประเพณีเนาะ
เป็นประเพณี
เป็นประเพณี
ตาก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่เนาะ
ใช่ครับ
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าเราทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะ
เราเอาเรา
คือเป็นการต้อนรับ
ต้อนรับบ้านเฉยๆ
ต้อนรับบ้านใหม่ต้อนรับบ้านของเรา
ใช่ ใช่
ต้อนรับ
เรา
บ้านของเรา
เรายังไม่ขึ้นบ้านใหม่เพราะมันเข้าพรรษาอยู่เนาะ
ใช่ใช่
เออ
พอเรามีเวลาเราค่อย
เอา รับขวัญเรือนแล้วกันให้มันให้
ใช่ใช่นั่นแหละเราเอาใบคูณใบยอมาเราถือว่าเรามีโชค
รับแบบประเพณีอืม อืม
โชคลาภเรามาถึงแล้วตรงนี้
เรื่องนี้หนูวานตาช่วยจัดการนะ
ใช่เดี๋ยวตาตามให้ตามมาทำให้
โอเค โอเคได้
ตามทำให้พรุ่งนี้เช้าเนาะ
โอ้ยให้บ้านมาหนูก็ไม่แน่ใจมันจะมากี่โมง
พรุ่งนี้
<laughs> มัน
มากี่โมงก็ช่างเถอะถ้าไม่เห็นตาก็
เดี๋ยวหนู
นัดก็ไป
ตามในบ้าน ตาอย่าไปนานะพรุ่งนี้
ฮะ
รถหนูไปนาพอถึงนะ เอาเบอร์
โอ้ย ทางนาตาดีเด้อโทรไปหาตาก็ได้ไหนเบอร์โทรตา
ตา อ่ะ หาเบอร์โทรตาจดก่อน
จดเบอร์โทรตาก่อน
อ่ะ ตาเบอร์อะไร
ให้ตาจดให้ตาจด
ให้ตาจดให้ตาจด
ไม่ จะจำไม่ได้
อ่ะ
มันอยู่หลังโทรศัพท์ตาแล้ว
ตาจด อ๋อมันอยู่หลังโทรศัพท์เดี๋ยวอัดคลิปก่อนเดี๋ยวค่อย
อ๋อนั่นไงอยู่ตรงนั้น
อยู่หลังโทรศัพท์ตาเลย
เดี๋ยวค่อยเอา
เราได้อยู่แบบเย็นเป็นสุขเราก็ฝากเนื้อฝากตัวเป็นคนภูไทยเนาะตาเนาะทำ
ใช่เป็นผู้ไทยเนาะ เดี๋ยวก็ฟังภาษาผู้ไทยรู้เรื่องเดี๋ยวก็พูดภาษาผู้ไทยเป็น
ให้มันถูก เนาะ อีกสัก2 ปีตาพะเหลอไปพะเหลอหนูนาได้ยัง
ไปซิเลอร์
ยัง
ไปที่เลอ
นะโอ้หนูนา
ไปที่เลอไปพะเหลอนะ
<laughs> หนูนาเป็นแล้วหนูนาเป็นแล้วหนูนาเป็นแล้ว
โอ้ย
กินกับเพลอ
กินกับพะเหลอไอ้คำว่าพะเหลอเนี่ยมันแปลว่าอะไรตา พะเหลอ
กับอะไร
อะไร
อ๋อพะเหลอคืออะไรอีหยัง
แม่นหยัง ผู้เล่าว่าแม่นหยัง
ไม่หยัง
ผู้ไทยว่าผู้เหลือ
พะเหลอ
คนภาคกลางบอกว่าอะไรนะ
ให้กาแฟให้ตาหน่อยกาแฟบอก
แล้วว่าอีกภาษาหนึ่งที่นัดไม่รู้
หนูนาไม่รู้
หนูนาไม่รู้เพชรไม่รู้
อีหยังตา
ฮะดัง
ฮาดัง
แปลว่าไม่รู้
อ๋อฮาดัง
ฮะดังเป็นภาษาโซ่เป็นภาษาโซ่ในตำบลกกตูม
จำไม่ได้ เป็นภาษาโซ่ อ๋อ
ที่นี่ค่ะ
ฮาดัง
ฮาดัง
ฮะดังฮะดังเนี่ยแปลว่าไม่รู้
ไม่รู้
ฮาดัง
ไม่รู้
กินข้าวเขาว่าจะโดย
เออ จะโดย
จะโดย
เออจะโดยคือกินข้าว
จะโดยกินข้าว กินข้าว
จะโดย
กินน้ำ
FC ฟังนะคะ
กินน้ำเนี่ยงดเด้อเขาว่า
ก่อนเด้อ
คนเด้อ
งดเด้อ
งดเด้อ
โอ้ยจะจำได้บ่ล่ะ
ดื่มน้ำ ไม่จำไม่ได้แต่มันเป็นภาษา คือมันเป็นอย่างนี้นะบ้านกกอกเนี่ยในตำบลกกตูมอำเภอหนองหลวงเนี่ย
อืม
อพยพมาจากประเทศลาว
ใช่
อ๋อ
อพยพมาจากประเทศลาว
ใช่
อืม
แล้วเผ่าโซ่ก็อยู่กับโซ่
อ๋อ
เผ่าผู้ไทยก็อยู่กับผู้ไทยเผ่ายอก็อยู่กับยอ
อ๋อ โอเค โอเค
เผ่ากะเลิงก็อยู่กับกะเลิง
เออ โอเค ตาไหนๆก็จะอยู่นี่แหละตาช่วยเล่าให้ฟังหน่อยเมื่อก่อนเนี่ยแถวเนี้ยมันเป็นยังไง มันจะเจริญเหมือนนี้ไหม
ค่อยก็เป็นป่าเป็นดงป่าทึบป่าดงทึบป่าดงดิบ
ป่าทึบ บอก อืมแล้วทำไมที่นี่ถึงเรียกว่ากกอก
ตาเขาเหมือนข้าต้องเหลืองนะ
อ๋อคืออย่าง
ขาต้องเหลืองเจ้าเห็นบ่ในสารคดีที่ก็เอาเปลือกไม้มานุ่งนั่นเช็ดกระโปรงแวบแวบแวบ
แม่นเลยบ่ เป็นงั้นเลยบ่
ตานี่ ว่าซื่อๆนี่ตานี่
อืม
ตาอันตาได้มานุ่งเสื้อผ้าดีอายุสักปี
อ๋อที่เขาเรียกว่าผีตองเหลืองนั่นเหรอคะตา
โอ้โห ผีต้องเหลือง
แต่ก่อนมันเป็นอย่างนั้นแหละมันไม่มีเสื้อผ้าจะไปหาซื้อที่ไหน
มันเป็นอย่างนั้น เออแม่น
อ๋อเพราะว่าอยู่ในเขาไง
ต้องต่ำเอาต้องต่ำต้องทอเอาปลูกฝ้ายนามสกุลปลูกฝ้ายนี่
อ๋อ อ๋อมันมาจากค่ะ
มันมาจากไปอยู่ที่ไหนต้องปลูกฝ้ายที่นั่น
ฝ้ายอ๋อนามสกุลปลูกฝ้ายอ๋อเข้าใจแล้ว
แล้วมาเปลี่ยนเป็นปู่ฝ้าย
อ๋อ
ปกติปู่ฝ้าย
อืมอืม
ตระกูลใหญ่ก็ปู่ฝ้าย
เออ
คือเขาเวลาเขาตั้งนามสกุลเนี่ยมาจากไหนมาจาก
พื้นเพ
ประวัติ
ประวัติ
ที่หลักประวัตินี่แหละ
อืม
อืม
หลาบโพอย่างตาชาญนามสกุลหลาบโพนี่
เออมาจากไหนคะ
ก็มาจากกินใบโพไปให้เอาใบโพใบไฮมาลาบกิน
อ๋อใบโพกินได้ด้วยเหรอ
อืม
ได้
ก็ลาโพ
โอ้ ลาโพอ๋อ
ซุปใบโพลาบใบโพ
อ๋อก็เลยจะมาเป็นหลาโพ
มาพลิกเปลี่ยนคำเดียวว่าหลาบโพนะ
เพี้ยนไป อ๋อจากลาบเป็นหลาบ
น่ะ คือตั้งแต่สมัยแต่ก่อนมันอดมันอยากนะแต่ว่าของกินเยอะแยะเงินทองไม่มี
อืม อืม
เสื้อผ้าไม่มี
อืม
มันหายากนะ
มันหายากโอ
ถ้าตาจะเล่าประวัติเนี่ย
้ ยาว
ยาว
อืม โอ้เดี๋ยวคุยกันวันหลังยาว
ประวัติบ้านกกอกประวัติอะไรตาก็รู้หมดนั่นแหละ
อืม
คือตาสืบทอดมา
อืม
เขาเล่าให้ฟังเขาเล่าตามมา
อืม อืม
ก็เหมือนนัดที่มาอยู่ตรงนี้แหละ
อืมตาหนูจะเล่าให้ตาฟังไหม ว่าตอนที่หนูมาหนูมาเห็นี
ม
ฮะ
เจ้าที่มาหาใช่ไหม
ใช่ใช่
มีเจ้าที่มาหาใช่ไหมวันนั้นตามากล่าวขนคิงตาลูกเลยเอ้าเจ้าที่มาเข้ามานี่
ใช่ใช่ที่เรากล่าวกันตรงเนี้ยหนูนาแบบวูบเลย
นั่นแหละ
แล้วก็อยู่ๆนะเนี่ยต้นไม้เนี่ยลมไม่มีนะแต่ต้นไม้ไปอย่างเงี้ย
ใช่ เจ้าที่มาวันนั้นน่ะ
เจ้าที่มา
ที่ตาจับขันห้ามาน่ะตา
ใช่
วันที่จุดเทียนน่ะเหรอ
ไม่จะจุด
ไม่คือตา
จัดขันห้า
เอาขันห้ามาว
เขา
มาไหว้
างว่า
ตาเป็นคนจุดเทียนหนูถ่าย
มา
ใช่
ใช่
คลิปอยู่
เออนั่นแหละ
มา กล่าวว่ามาขออยู่ขอพักขออาศัย
ใช่ อืมแล้วตารู้ไหม
ขอให้เจ้าที่เจ้าทาง
เมื่อคืนเนี่ยมาเป็นชุดขาวเลยนะ คือ คนเหมือนคนโบราณตัวใหญ่เลยนะ
เออ
ใส่กระโจงเบนสีขาวเสื้อก็ไม่ใส่ ไม่อยากเล่าไอ้นี่ฟังไอ้นี่กลัว ไอ้นี่กลัวอีเพชรกลัวอีนี่ไม่ได้เลยไอ้นี่กลัว
<laughs> เพชรกลัว เนี่ย ไม่เป็นไร
นี่ยืนอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่นี่ เห็นจริงๆเมื่อคืนเห็น
มันมีคนตายอยู่ที่นู่นนะมีคนตายอยู่ที่นู่น
ผู้ชาย
ผู้ชายตายอยู่ที่นู่น
มาหาหนูแล้วจ้ะ <laughs> ตาว่าต้องบอกหนูรู้
เออ
นะ
นะ
บอกไก่ดอกนี่ไปตรงตีนเขานี่เขาตาย
นั่นแหละตายนานแล้ว
นี่
โอ้ตายนานแล้วหลาย
ตายรู้หลายปีแล้วแต่เขายังไม่ไปไหน
ปีแล้ว ตั้งแต่ ไม่ตั้งแต่ตาอายุเท่าไหร่เนาะ ประมาณ18-19 ปี
เดี๋ยวมันดีพี่เพชรจะได้เข้าห้องน้ำบ่เนาะมื้อนี้
หากระโปรงไปนั่งนะ
อ้าวจริงๆพี่นัทจะมีจิตกับพรุ่งนี้
เดี๋ยวเราจะลงคลิปก่อน
ฮะลงคลิปก่อน ตาพรุ่งนี้เตรียมพร้อมหมดนะพรุ่งนี้โอ้ลงคลิปค่ะ
ตาครบ 8 นาทีแล้วเหรอ
โอ้ยค่อยยังบอก8 นาทีเอาละตาจะลงคลิป <laughs> อ่ะลงนะคะ FC ค่ะนะคะตาชาญมาเยี่ยมเนาะ
ครับสำหรับคลิปนี้ตาก็
ขอบคุณมากค่ะ
มาเยี่ยมบ้านมา
มาย่ามายามกัน
หานัดแล้วก็มาหาเพชรนะครับแล้วก็หนูนาด้วยที่เป็นผู้
ขอบคุณตาชาญมากครับ ครับ
อุปถัมภ์นะ
ใช่ใช่ผู้อุปถัมภ์
ไม่ขนาด
อุปถัมภ์นะ
ใช่นางฟ้านางฟ้า
นั้นค่ะ
และก็มีห้องน้ำ
ใช่
ก็พ่อหนูนานะ
ใช่ใช่ใช่
ช่วย แล้วก็มีเพื่อนมานั่งคุยด้วย
ใช่ไม่เหงา
ก็หนูนานะครับแล้วก็หลายๆคนด้วยนะ
ใช่ ใช่ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆทุกคน
วันไหนตาเห็นรถจอดอยู่เขาให้กำลังใจหนูนาแล้ววันนี้ตาชาญก็มาให้กำลังใจหนูนา
ครับ
ไม่ใช่ไม่มาให้
หนูนัท
ไม่
กำลังใจน้องเพชรแล้วก็น้องนัทนะครับวันนี้ครับครับ
หนูกลับ ครับขอบคุณตามากครับขอบคุณ FC ตาด้วยนะคะฝากช่องเล็กๆด้วยนะคะ
ครับสำหรับ คลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเป็นตอนนี้นะครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ หนูหน้าจด เบอร์ตาอยู่ข้างหลัง ตาขอดูเบอร์หน่อย จดเลย นั่นแม่วัยรุ่นเขาต้องทำงี้แหละเบอร์อยู่ข้างหลัง
คือไล่ไปเบิดตัวน้อมันยัง
นะคะ
มันเหลียว
น้องวัน
นะคะ
ไม่เห็น
เดี๋ยวบ่เห็น
มันน้ำมันเปียก
น้ำเปียกเอาดูขอบคุณนะคะ FC สำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสักพักพี่
น้ำมันเปียกตา
อันนู้นหน้าคนหาเบอร์เป็นบ่
นัทจะขึ้นไลฟ์สดนะคะ แต่ชาญมาเป็นแล้วนะคะสวัสดี
กินเขาก็นะกิน